สวัสดีครับ อัปเดตสภาพอากาศและเส้นทางฝนประจำวันกันนะครับพี่น้อง ในเช้าตรู่วันนี้ก็เป็นวันพุธนะครับ พุธที่ หก พฤศจิกายน ผมก็ได้ไล่อ่านคอมเมนต์ <laughs> ที่พี่น้องให้ความเห็นกันมาดูแล้วมีพี่น้องเกษตรกรหลายต่อหลายท่านนะครับบ่นเข้ามาเรื่อง ข้าวล้มนะฮะผลผลิตอมชื้นเปียกเยอะเลยนะฮะ เยอะเลยเมื่อวานนี้อ่านแล้วก็เข้าใจนะครับพี่น้องเข้าใจแล้วก็เป็นกำลังใจให้ตลอดเวลาเป็นกำลังใจให้เสมอโดยเฉพาะในการทำคลิปนะครับผมตั้งใจทำทุกครั้งนะฮะในการทำคลิปเนี่ยไม่เคยโกหกให้ตกใจนะฮะพยายามจะเล่าข้อมูลที่มีอยู่ในมือนะฮะให้ได้ใกล้เคียงสภาวะอากาศมากที่สุดนะฮะ แต่ก็ด้วยธุรกิจของพี่น้องนะฮะของพี่น้องเกษตรกรนะฮะซึ่งเขาก็เรียกว่าเป็นของที่มีวงจรชีวิตนะฮะนั่นก็คือเป็นต้นไม้ การเคลื่อนย้ายปรับเปลี่ยนก็ค่อนข้างลำบากนะฮะแม้ว่าเราจะได้พยายามเตือนสภาพอากาศล่วงหน้ากันไปแล้วก็ตามนะครับพี่น้อง ซึ่งก็หลบเลี่ยงยากนะฮะว่างั้นเถอะใช่ไหมครับพี่น้องผมเข้าใจถูกไหมฮะ ก็ผมเข้าใจในสถานการณ์นี้ดีเลยนะครับจากสภาวะอากาศที่เปลี่ยนไปฮะหรือเลื่อนไปเลื่อนมาไม่เหมือนเดิมนะเพราะโลกของเรานั้นร้อนขึ้นหรือป่วยขึ้นนะครับ บางทีบางวันนะฮะข้อมูลในมือเยอะมากแต่ยังคาดการณ์ยังไม่ค่อยจะตรงสักเท่าไหร่เลยนะครับ ดังนั้นในปีถัดๆไปนะฮะถ้าเป็นไปได้พี่น้องสามารถ น่าจะสามารถวางแผนไทม์ไลน์นะหรือเปลี่ยนเวลาในการเพาะปลูกใหม่พอเป็นไปได้ไหมครับ อันนี้ผมแค่เสนอความเห็นนะครับพี่น้องไม่ได้อะไรนะฮะ เพราะว่าเพราะไม่ว่ายังไงแล้วเนี่ยเรื่องเซียนชำนาญการเพาะปลูกหรือความรู้เรื่องด้านนี้ผมสู้พี่น้องไม่ได้อยู่แล้ว ลองนะฮะลองตึกตองกันดูนะฮะติดตามข่าวของกรมอุตุนิยมวิทยาให้บ่อยๆขึ้นนะครับ โดยในวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับพี่น้องที่จะยังคงมีฝนตกเป็นหย่อมๆได้ในหลายจังหวัดทางตอนบนของประเทศไทยเรานะฮะก็ในทุกภาคนะครับ ก็จากแนว action นะฮะของกระแสลมคู่ขนานหรือลมสองระดับนะฮะเราก็ไปดูรายละเอียดกันเลยครับ และจากภาพที่ทุกท่านเห็นก็เป็นการเคลื่อนของความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นนะฮะจากโมเดลตัวย่อฝรั่งก็ เอ็ม เอส แอล พี หรือความกดอากาศเท่ากันนะฮะ วันนี้ยังแผ่ลงมาแบบเข้มข้นเหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิมพี่น้องที่เพิ่มเติมเลยคือเส้นเกณฑ์เย็นเริ่มต้น หนึ่งพันสิบสี่ วันนี้ลงลึกเลยลึกลงมาในพื้นที่ภาคใต้เลยทีเดียวนะฮะ โดยตอนบนหรือด้านบนของไทยอย่างเหนือและอีสานตอนบนนั้นก็พาดผ่านด้วยไอโซบาร์ หนึ่งพันสิบแปด มันน่าจะหนาวนะครับ และเส้นทึบเส้นหนาวเห็นไหมครับพี่น้อง หนึ่งพันยี่สิบ นะฮะหนึ่งศูนย์สองศูนย์ ลงมาพาดแล้วครับเห็นไหมครับผ่านพื้นที่เพื่อนบ้านอย่างสปป.ลาวเรียบร้อยแล้วนับว่าลงมาเข้มข้นจริงๆนะฮะ แต่เมื่อรูปทรงที่เคลื่อนลงมาของแนวแผงความกดอากาศสูงนั้นนะฮะบางส่วนก็แย่ลงไปนะฮะส่วนใหญ่มันก็แย่ลงไปในทะเลด้วยซึ่งก็ทำให้ทิศทางของกระแสลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือประจำฤดูหนาวนะฮะ ที่เคลื่อนตามหลังมานะเขาก็พากันหักเหเลยฮะหักเหพัดพาเป็นลมตะวันออกมากขึ้นนะหอบความอุ่นชื้นจากทะเลเข้าสู่พื้นที่ประเทศไทยนะฮะ ทำให้ความหนาวความเย็นที่ควรจะเป็นไปตามเกณฑ์เส้นความกดอากาศเท่ากันนั้นเป็นไงครับพี่น้องมันก็ต้องลดลงไปนะครับเพราะว่ามันมีความชื้นความร้อนผสมกับเนื้อลมมา แต่ทั้งนี้เราจะเห็นว่าสปีดหรือความเร็วของกระแสลมมรสุมนั้นไม่ลดลงเลยนะครับวันนี้ไม่ลดลงเลยพี่น้องแรงขึ้นกว่าเมื่อวานอีกนะฮะวันนี้นั่นก็เป็นเพราะว่าการเคลื่อนของมวลอากาศเย็นนั้นลงมาลึกและแรงกว่าเดิมนั่นเอง ซึ่งจะส่งผลให้ในภาพถัดไปนี้นะครับในวันนี้จากโมเดลลมกระโชกก็จะมีลมแรงในหลายพื้นที่เพิ่มขึ้นมากกว่าเมื่อวานอีกเห็นไหมครับพี่น้อง พื้นที่อีสานทั้งภาคเลยวันนี้นะฮะวันนี้เจอลมกระโชกทั้งภาคเลยแล้วก็มีภาคกลางเพิ่มขึ้นนะฮะแล้วก็ภาคตะวันออกนะฮะวันนี้ ก็ ระดับของกระแสลมความเร็วก็ยังไม่ถึงขั้นพกหวีอ่าถึงขั้นกระสังกะสีกระพือนะครับพี่น้องยังอยู่พกหวีอยู่ สี่สิบถึงห้าสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยเมื่อพี่น้องมองไปทางด้านขวามือนะฮะขวามือเรานะฮะกลับมาที่โมเดลพื้นกระแสลมล่างนะครับเราจะเห็นพายุไต้ฝุ่นลูกใหม่ที่ชื่อว่าหยินซิงนะฮะ หยินซิงซึ่งมีทิศทางนะฮะเคลื่อนฮะเดินทางเอียงซ้ายจ่อจะลงทะเลจีนใต้เห็นไหมครับ เขาก็จะต้องได้รับผลกระทบจากการเคลื่อนลงมาเป็นแผงที่แรงและลึกของมวลอากาศเย็นแบบเต็มๆไปด้วยนะครับ โดยหากลมหนาวยังลงแรงเป็นแผงแบบนี้ต่อไปอีกนะฮะทิศทางของพายุไต้ฝุ่นนะฮะที่ชื่อหยินซิงเนี่ยก็จะต้องถูกดัน นะดันพอลงทะเลจีนใต้ก็จะต้องถูกดันให้เอียงลงไปทางด้านล่างพร้อมๆกับอะไรครับพี่น้องถูกแทะทำลายโครงสร้างในแนวดิ่งไปด้วยนะฮะกว่าจะถึงฝั่งเวียดนามนะฮะ ก็คงน่าจะกลายเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำธรรมดาธรรมดาลูกเล็กๆไปแล้วนะครับ ไว้เรามาติดตามกันอีกทีนะฮะ ในขณะที่พื้นที่ภาคใต้ในวันนี้ถูกปกคลุมด้วยกระแสลมมรสุมตะวันออกเฉียงใต้นะฮะและจะยังคงมีร่องมรสุมพาดผ่านพื้นที่ด้วย ทางภาคใต้ตอนกลางลงไปถึงตอนล่างนะฮะตามเส้นคู่สีดำ ทิศทางของกระแสลมระดับล่างพี่น้องก็มองตามลูกศรสีแดง ในขณะที่แนวการพัดของลมคู่ขนานอย่างลมระดับบนในวันนี้นะครับพี่น้องพัดเป็นทิศตะวันออกเฉียงใต้นะฮะเห็นไหมครับจากทะเลจีนใต้ซึ่งไหลออกจากขอบ แอนตี้ไซโคลนนะบริเวณทะเลจีนใต้ตอนบนนะฮะ จากนั้นเขาก็พัดเสยนะครับเข้าปกคลุมพื้นที่ประเทศไทยในทุกภาคเป็นลมใต้นะเป็นลมใต้ ในขณะที่พี่น้องมองพื้นที่ภาคเหนือนะครับวันนี้นะ มีเอฟเฟกต์เพิ่มเติมมีปัจจัยเพิ่มเติมนะก็มีการสวิงลงมาของคลื่นกระแสลมตะวันตกแล้วก็พัดตวัดฮะ พอย้อยลงมาก็พัดตวัดยกท้อขึ้นผ่านพื้นที่ภาคเหนือตอนบนด้านตะวันตกเข้าไปพัดบรรจบสอบกับลมใต้ที่ไหลขึ้นไปปกคลุมพื้นที่ภาคเหนือนั่นแหละครับเห็นไหมครับพี่น้อง แต่กำลังนั้นก็ยังเป็นสีเขียวอยู่นะฮะไม่ออกเหลืองออกม่วงนะฮะยังอ่อนอยู่นะครับยังอ่อนแล้วก็กินพื้นที่เข้าไปยังไม่มากเท่าไหร่พรุ่งนี้น่าจะมากกว่านี้นะครับ เส้นทางของลมระดับบนพี่น้องก็มองตามลูกศรสีเหลืองเลยครับ ดังนั้นเมื่อกระแสลมคู่ขนานนะครับพี่น้องและการเคลื่อนของมวลอากาศที่เป็นตัวควบคุมนะฮะแล้วก็มีอิทธิพลต่อลักษณะอากาศบ้านเราเป็นเช่นนี้ ดูสภาพการโดยทั่วไปเนี่ยครับฝนน่าจะยกตัวฝ่าลมหนาวที่ลงมาแบบเข้มข้นในวันนี้ได้น้อยลงกว่าเดิมนะครับพี่น้องได้น้อยลงกว่าเดิมอย่างพื้นที่ภาคเหนือนี่ก็อ่าอันนี้อันนี้พิเศษนะฮะวันนี้ก็จะมีได้จากแนวสอบของลมระดับบนสองทิศทาง ก็จะมีฝนเพิ่มขึ้นมาในพื้นที่มากกว่าเขา และที่สำคัญนะฮะแนวลมที่เข้าพัดบรรจบเป็นการยกเข้าไปของคลื่นกระแสลมตะวันตกซึ่งมีความเร็วและแรงนะฮะดังนั้นพี่น้องต้องเฝ้าระวัง เอฟเฟกต์นะครับพี่น้องในพื้นที่ และจะมีฝนได้เป็นบางแห่งในพื้นที่ภาคกลางภาคตะวันออกนะฮะจากแนวลมระดับบนที่พัดเป็นลมใต้ไหลความชื้นเข้าไป นะรวมถึงอีสานตอนล่างแนวตะเข็บชายแดนด้วยซึ่งก็ต้อง ก็จะต้องแรงนะครับลมถึงมากพอและมีความชื้นมากพอที่จะฝ่าลมหนาวขึ้นไปได้ผมว่าฝนไม่มากนะครับ และจากโมเดลพาความร้อนนะฮะคาดการณ์ปริมาณฝนตก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงใน เจ็ดโมงเช้าของวันนี้นะครับพี่น้องวันที่ หก พฤศจิกายนไปจนถึง เจ็ดโมงเช้าของวันพรุ่งนี้ เจ็ด พฤศจิกายน สองวันมานี่นะครับพี่น้องโมเดลคาดการณ์ฝนนะผมเช็คย้อนหลังแล้วเนี่ยเช็คคอเช็คย้อนหลังฝนใกล้เคียง คาดการณ์ฝนใกล้เคียงเพียง ห้าสิบ ห้าสิบ เองนะครับพี่น้องสำหรับการคาดการณ์ฝนทางตอนบนของประเทศไทยยกเว้นพื้นที่ภาคใต้ น่าจะเกิดจากการสวิงและความแปรปรวนของกระแสลมคู่ขนานโดยเฉพาะลมระดับบนฮะแปรเปลี่ยนง่ายจังกาจากการส่งข้อมูลทุกๆสี่ชั่วโมงนั่นแหละครับ วันนี้มาดูกันใหม่นะฮะใกล้เคียงขนาดไหนโดยเฉพาะพื้นที่ภาคเหนือตอนบนวันนี้นะฮะ ภาคเหนือบนวันนี้นะครับตอนบนโมเดลให้ฝนเยอะกว่าเขาย้ำอีกครั้งนะครับอีกครั้งหนึ่งพี่น้องภาคเหนือที่อยู่ในแนว คาดหมายฝนตรงกรอบสี่เหลี่ยมให้เฝ้าระวังฟ้าคะนองลมกระโชกด้วยครับ โดยพื้นที่ภาคเหนือก็จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบถึงสามสิบของพื้นที่ตกได้บางแห่งบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำปางลำพูนนะครับพะเยาน่านตากกำแพงเพชร ภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ตกได้บางแห่ง ก็เล็กๆน้อยๆนะบริเวณจังหวัดนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลราชธานีก็อยู่ด้านล่างนะฮะแถวๆติดกับทางกัมพูชานะครับ ลมใต้พัดสอดขึ้นไป สำหรับพื้นที่ภาคกลางก็จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่ตกได้บางแห่งนะบริเวณจังหวัดพระนครศรีอยุธยาสุพรรณบุรีกาญจนบุรีราชบุรีนครปฐมสมุทรสาครสมุทรสงคราม กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกก็จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบ ร้อยละสิบถึงยี่สิบนะของพื้นที่ ตกได้บางแห่งบริเวณจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและจังหวัดตราด สำหรับพื้นที่ภาคใต้จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ตกได้บางแห่งบริเวณจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ ชุมพรระนองพังงาภูเก็ตกระบี่สุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงตรังสตูลสงขลาปัตตานียะลานราธิวาส พื้นที่ภาคใต้นะผมเตือนเลยนะครับเพราะว่าช่วงนี้ เขาเรียกว่าดัชนีเคปสูงมากเลยนะครับออกแดงผมเคยโพสต์โพสต์เตือนไปแล้วนะครับพี่น้องภาคใต้ ออกแดงเวลาฝนตกเนี่ยจะมีฟ้าคะนองร่วมด้วยเยอะเลยนะฮะ ในขณะที่พื้นที่สปป.ลาวเพื่อนบ้านโดนลมหนาวยึดพื้นที่นะในวันนี้ก็จะมีฝนร้อยละสิบของพื้นที่ตกได้บริเวณแขวงไซสมบูรณ์จำปาสัก และอัตตปือ คลื่นลมในทะเลฝั่งอ่าวไทยคลื่นสูงไม่เกินหนึ่งเมตรนะครับพี่น้องโดยที่ฝั่งอันดามันตอนบนและตอนล่างคลื่นสูงไม่เกินหนึ่งเมตรเช่นกันสวัสดีครับ